อีก 3,000 นะผมสวยงามพระราม8นะผมจังหวะนี้ก็ของแต่กันอยู่ กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามาผมใครที่ขอเกม สาวถ้ำครับผมเกมดีเกมเดอเกมที่แบบ ติด top 10 ระดับการอ่ะ จัดไปครับผมขออนุญาตเริ่มด้วย bet ละ40เลย ตั้งมา40อย่างนี้ก็ต้องไหลกันไปเลยครับผม มา ใครที่อยากจะให้ผมเล่นเกมไหนผมสามารถขอเกมมันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ มาดิครับผมจังหวะนี้200ยังมี A ไหลไปอีกนิด เอาวะเอาวะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ไปกันก่อนเรื่อยๆไปกันก่อนยาวๆมาดิครับ จังหวะนี้สวยงามพระราม8ไหลกันไปอีกสักนิดหน่อยได้ปะ ขยับครับผมวันนี้มีงบมาเยอะเราไม่ต้องซีเรียสมาเบ็ดละ70ครับผมไปที่30หมุน มันต้องมีเข้าให้บ้างแล้วนะลูกพี่ว่าจะได้แล้วครับผม มา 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 โอ้โหเย็ดเป็ด เฮ้ย เฮ้ย เกินไปเปล่าเฮีย อุ้ยตังค์จะหมดแล้วนะเฮีย เช็ดเป็ดเฟดเฟ่ เอาแล้ววะ เอาแล้ววะเอาแล้วจังหวะนี้ มันเป็นจังใดมันเป็นจังใดอ่ะอ๋อฮอ มายังไงเฮ้อสวยครับผมจังหวะนี้เข้าฟรีมาแล้วจ้า ยาวกันไปเลยครับผมจังหวะนี้10หมุนสวยๆงามๆตามสูตรตามสเต็ปกันไปสักหนึ่งดอก แล้วบอกว่าเพื่อนรักไม่เข้า จบแล้ว ไหลดิ สวย นี่ไงจังหวะนี้สวยครับผม มาโอ้โห จบแล้วมั้งเนี่ย ให้มันได้อย่างนี้ เจมาสวยครับผม แล้ววายมาต่ออย่างนี้ก็พาโลเจก็ผมอีก 3,800 นี่ไง นี่ไง โอ้โห ของแท้ รางวัล mega ไปแล้วครับผมต้องถึง super mega แล้วแหละมาซูเปอร์ครับผม super mega super เมกาลาดอนนะ นี่ไง 8,500ครับผม อีก3หมุนหน่อยดิ ยังไงล่ะครับ ยังไงล่ะครับ โอ้โหไม่เข้า ได้ไงวะเนี่ย ได้ไงวะเนี่ย อีก 3,000 นะผมสวยงามพระราม8นะผมจังหวะนี้ก็ของแต่กันอยู่ ไปกันอีกครับผมไปกันอีกยาวๆมา ไหลกันไปต่อเนื่อง ขอแบบต่อเนื่องหน่อยเนี่ยจ้ะ ไปกันต่อยาวๆผมมีมาต่อไหมขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง จบละจบละ จบละ เฮ้ย จัดไปผมอีกสัก10หมุน มาเปิดเทอร์โบไปเลย มาดิมาดิมาดิ โอ้โหก็จะเข้า และนี่ไงครับท่านเอาสวยและจังหวะนี้ยังมีวายผมไหลกันไปต่อเนื่องอีก 1,500 โอ้โหสวยงามพระราม8นะผมจังหวะนี้จบกันไปครับผม สำหรับใครนะผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะขาดตกบกพร่องเรื่องใดผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า